12 นักษัตรกับ 12 ราศีล้วนมีที่มาและความหมาย ในงานเลี้ยงครั้งหนึ่งที่กรุงปักกิ่ง ชาวจีนกลุ่มหนึ่งมาร่วมงานในฐานะเจ้าบ้านคณะแขกในงานคือชนชั้นสูงที่ส่วนใหญ่เป็นวงศาคณาญาติของเครือราชวงศ์ในแถบประเทศยุโรปแขกทุกคนล้วนมีการศึกษาสูง กิริยามารยาทในสังคมดีเลิศทั้งนั้นแต่เบื้องหลังแต่ละคนล้วนซ่อนความหยิ่งยโสไว้เกือบทุกคน อาจเป็นเพราะงานคืนนั้นเป็นงานเลี้ยงส่งคณะผู้มาเยือนเป็นคืนสุดท้ายแต่ละคนอาจดื่มหนักไปหน่อย เลยพูดจาค่อนข้างปล่อยวางตามอำเภอใจและแล้วก็มีฝรั่งท่านหนึ่งลุกขึ้นยืนแล้วถามว่า ขอทราบเหตุผลหน่อยทำไมปีนักษัตร 12 ปีของจีนจึงมีแต่พวกหมูหมากาไก่มาเป็นตัวสัญลักษณ์ไม่เห็นจะเหมือนของพวกเราเลยล้วนฟังดูดีมีสกุลเช่นกลุ่มดาวคนยิงธนูกลุ่มดาวสิงโตกลุ่มดาวแมงป่อง ไม่รู้บรรพบุรุษพวกคุณเอาส่วนไหนของร่างกายมาคิดตั้งราศีบ้าบ้าพวกนี้ออกมาพอพูดจบก็เป็นเสียงฮาเฮของเหล่าฝรั่งหัวแดงพร้อมชนแก้วดื่มกันสนั่นหวั่นไหวความเป็นผู้ดีหายไปในชั่วพริบตา เมื่อถูกเขาเจริญพรถึงบรรพบุรุษกันขนาดนี้จะเถียงเขาอย่างไรดีจะทุบโต๊ะแสดงความไม่พอใจก็ย่อมจะทำได้แต่อาจเพราะยังตั้งหลักไม่ทันต่างคนต่างยังเก็บความเคืองแค้นด้วยความเงียบ แต่แล้วก็มีชาวจีนท่านหนึ่งลุกขึ้นยืนแล้วใช้น้ำเสียงอันราบเรียบที่สุภาพพูดขึ้นว่า ท่านทั้งหลายบรรพบุรุษของพวกเรามักยืนอยู่บนฐานแห่งความเป็นจริงปีราศีของพวกเราจับกันเป็นคู่คู่หมุนเวียนกัน6รอบแสดงถึงความหวังและความต้องการของ บรรพบุรุษของเราที่มีต่อพวกเราทุกคนในเวลานั้นเสียงฮาเฮเริ่มค่อยๆเบาบางลงแต่สีหน้าของชาวต่างชาติ แทบทุกคนยังคงแฝงไว้ด้วยแววตาที่เย้ยหยันชาวจีนท่านจึงกล่าวว่า ราศีคู่แรกคือหนูและวัวหนูคือตัวแทนของความเฉลียวฉลาด วัวคือสัญลักษณ์ของความขยัน หากคนเราฉลาดแต่ขี้เกียจก็ไปไม่ได้ไกลแต่ถ้าขยันแล้วแต่ไร้หัวคิดก็กลายเป็นไอ้โง่สองสิ่งนี้ต้องบวกกันเป็นหนึ่งก็คือคนฉลาดที่ขยันนั่นคือสิ่งแรกและเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่บรรพบุรุษ คาดหวังในตัวพวกเราคู่ที่สองคือเสือและกระต่าย เสือมีความกล้าหาญเต็มร้อยกระต่ายมีความระมัดระวังเป็นคุณสมบัติประจำตัวความกล้าบวกกับความระมัดระวังถึงจะเรียกว่าคนใจถึงแต่รอบคอบ หากมีแต่ความกล้ามันคือความมุทะลุหากมีแต่ความระแวดระวังเกินกว่าเหตุมันคือความขี้ขลาดคนจีนผู้นั้นมองกลุ่มฝรั่งนิดหนึ่งแล้วพูดต่อเพื่อรักษามารยาทอันดีงาม บางครั้งทุกท่านอาจเห็น พวกเรามักนิ่งเงียบ คงจะกำลังครุ่นคิด จงอย่าเข้าใจว่า พวกเราไม่มีความกล้าซ่อนอยู่ คู่ที่สามคือมังกรและงู มังกรคือ ความแข็งแกร่งงูคือ ความพลิ้วไหว ชีวิตที่แข็งทื่อเกินไป อาจต้องเผชิญกับการแตกหักยอมหักไม่ยอมงอจึงอาจไม่ใช่สิ่งดีเสมอไปแต่พลิ้วไหวไปก็ไร้จุดยืนเพราะฉะนั้นในความแข็งแกร่งก็ต้อง มีความอ่อนโยนซ่อนอยู่ ผู้ใหญ่ท่านสอนไว้แบบนี้คู่ที่สี่คือม้าและแพะม้ามุ่งตะลุย ไปข้างหน้าอย่างเดียวแพะคือสัญลักษณ์ของความอ่อนโยน หากคนเราเอาแต่ลุยไปข้างหน้าไม่สนใจสิ่งแวดล้อมรอบข้าง คงต้องกระทบกระทั่งเขาไปทั่ว หนทางสู่จุดหมายปลายทาง คงทุลักทุเลน่าดู แต่ถ้ามีแต่ความอ่อนโยน ว่านอนสอนง่าย สุดท้ายต้องหลงทางแน่นอน สองสิ่งนี้ต้องรวมกัน เส้นทางสู่จุดหมายจึงจะราบเรียบ คู่ที่ห้าคือลิงกับไก่ ลิงมีความว่องไว ไก่ขันตามเวลาทุกเช้ามันคือความแน่นอน ความว่องไว ที่ปราศจากความแน่นอน เขาเรียกว่าความวุ่นวาย ความแน่นอน แต่เชื่องช้าเกินเหตุ อันนี้ชีวิตอับเฉาไร้รสชาติ ชีวิตต้องดำเนินไปด้วย ความสมดุลของสองสิ่งนี้ แล้วชีวิตจะสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นส่วนคู่สุดท้ายคือสุนัขและสุกรสุนัขมีความซื่อสัตย์สูงสุด สุกรว่านอนสอนง่ายที่สุด คนเราถ้าซื่อตรงจนเกินไป ไม่รู้จักผ่อนกฎผ่อนเกณฑ์กันบ้าง จะสร้างศัตรูโดยไม่รู้ตัวหรืออาจเครียดเกินเหตุ แต่หากหัวอ่อนไป ก็จะไม่มีบรรทัดฐานของตัวเอง ลู่ไปตามลมคงไม่ดีแน่ แต่การรวมกันของสองสิ่งนี้เข้าด้วยกัน ความสมดุลก็จะเกิดขึ้นภายในจิตใจเราพออธิบายที่มาของ12นักษัตรจนครบถ้วน ชาวจีนผู้นั้นจึงถามชาวยุโรปว่าคงต้องขอทราบว่า 12 ราศีของพวกคุณ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มดาวแมงป่อง คนแบกหม้อ คนยิงธนู มีความหมายต้องการจะสื่ออะไรหรือเปล่า แล้วที่บรรพบุรุษพวกคุณคัดสรรพวกนี้ออกมาต้องการหรือคาดหวังอะไร จากพวกคุณบ้าง ช่วยชี้แนะด้วยครับ แต่แล้วมีแต่ความเงียบสนิท ไม่มีคำตอบไม่ได้ยินแม้แต่เสียงหายใจแรงๆ ชาวจีนที่อาสาเป็นผู้อธิบายถึงความหมายและที่มาของ 12 นักษัตร ท่านนี้ก็คืออดีตนายกรัฐมนตรีของประเทศจีนที่ชื่อว่าโจเอินไหล ขอขอบคุณข้อมูลจากคุณขจรศักดิ์ อย่าลืมกดถูกใจกดแชร์กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ และเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะ กดแล้วขอให้โชคดีเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยกันทุกท่านขอบคุณค่ะ